ยังไงเนี่ย EVO เนี่ยยังไงเราอะ
ดูปั๊มมันไว้ดูปั๊มมันไว้ขับ EVO มันต้องดูปั๊มมัน
ทำไมอะ
แดกดิมีเบนซินปั๊มเนี้ย
เหลืองๆนะ
แสดงว่าเดี๋ยวปักหมุดเลยปักหมุดรอเลยปักหมุดรอเลย
เพราะว่า EVO มันแดกน้ำมัน
ถูก
คนขับมันเรียกว่าตีนโหดมัน
คันนี้โหดไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ใช่รถกูพี่
มันเป็น
ว่ามา
EVO 9 แต่ทำไมสีมันขาวแปลกๆหูเหอดำวะ
จะบอกท่านผู้ชมไม่เข้าใจไงดีมันก็คือ EVO 9 ธรรมดาแหละ
อ่า
อย่าไปคิดอะไรเยอะ มันคือ EVO 9 ที่ขายทั่วไปแล้วมันเป็นรถที่ทำมาเพื่อการแข่งขัน
แต่
คนที่เล่น EVO ก็จะรู้ใช่ไหมถ้าเป็น EVO ที่เป็นรถ Luxury หน่อยก็จะเป็นรหัสเขาเรียกว่ารุ่นย่อย GSR
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่ทำออกมาเพื่อเป็น prototype แข่งเขาก็เรียกว่ารุ่น RS
Rally Sport
Rally Sport ถูกก็ทำไมคุณเก่งวะ
ฮะ
ไอ้คุณนี่มันวิกิพีเดียเดินได้ปะเนี่ย
เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้
เอาเหรอ คือถ้าเป็นสมัยก่อนตอนมันออกป้ายแดงก็รถธรรมดา แต่ด้วยเวลาล่วงเลยผ่านไปมันก็อาจจะเป็น special ขึ้นมาหน่อย
เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนมีตังค์ซื้อขนาดนี้เขาจะซื้อ GSR ถูกไหม
ถูก
เพราะว่ามันมีทุกอย่าง
แอร์ออโต้ซันรูฟอาจจะซันรูฟนี่มีหรือไม่มีก็ได้นะ
สวยงาม แล้วแต่สั่ง
ถูกต้องล้อ17เบรก Brembo เบาะ Recaro
อะไรประมาณนั้น
ABS แอร์แบ็กคู่
ปัดน้ำฝนหลัง
ใช่เขาก็มีมาให้หมด
ก็ ใช่แต่ว่าเป็น RS มันก็จะตัดของพวกนี้ออกไป
แต่คันนี้ไม่ตัดเว้ย งงไหมงงไหม
ปกติ RS เนี่ย1 2 3มือกระจกมือหมุนฮะ
นะ ถูก
กระจกมือหมุน
ถูก
แอร์ธรรมดาเบาะธรรมดาแต่ว่าคันนี้ดูแล้วถ้าดูเผินๆเนี่ยก็นึกว่าเป็น
ถูก
GSR ถ้าดูผ่านๆนะ
ถูก
อาโก้เล่าหน่อยว่าคันนี้มันเป็น 9 RS ที่มันโคตรพิเศษยังไง
คันนี้มันคือ Evolution 9 RS แล้วก็ต่อด้วยคำว่า MR คือ Mitsubishi Racing คราวนี้มันถ้าในสารระบบที่ผมเปิดมือถือที่กุ้งงิ้งกุ้งงิ้งเนี่ยมันผลิตมาแค่232คันในโลก
มีสีอะไรบ้าง
มีสีแดงสีขาวแล้วก็ขาว
โอ้โหแม่นมากอ่ะ
มันแม่นได้ไงก็กูเปิดดูอยู่เนี่ย
อ้าวก็ไม่ต้องมีข้อมูลก็ถูกแล้ว
เอางี้ไอ้คันนี้ที่ผมเช็คมาเนี่ยมันคือสีรหัส W โอ้โคตรแก่เลยเนาะ W37D มันคือสีขาว
ครับ
แต่ขาวอีกขาวหนึ่งมันเป็น W13E ไอ้นั่นแรงกว่า
อ้าวเหรอ
เพราะนั่นผลิตมาแค่คันเดียวในโลก
มันคือรถ
มันคือรุ่นนี้แหละแต่มันขาวอีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้ขาวอะไร
ก็คันเดียวในโลกด้วย
แต่ไอเนี้ย
โปรโตไทป์ป่าวะ
ไม่แน่ใจว่ะแต่ไอคันเนี้ย W37D เนี่ยมีทั้งหมด188คันบนโลก คิดเป็นอัตราส่วนของรุ่นของมัน232คันคือ 81.03%
แม่นศาสตร์
ส่วนสีแดงอะน้อยกว่า คือในสามเฉดสีไอ้นี่เยอะสุด รองลงมาคือแดง
แล้วก็ไอ้นั่น
แล้วก็ขาวน่าจะเป็น prototype car แหละ เก็บอยู่ที่ museum แหละ
น่าจะใช่
นั่นแหละมีประมาณนี้
คือโดยปกติ RS เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะมีเฉพาะสีขาว
ถูก
ตอนนี้ดันมีสีแดงด้วย
ใช่เอาง่ายๆท่านผู้ชมที่ดูนะ พี่พีรู้อยู่แล้ว Evo ดู RS ไม่ RS เนี่ยหนึ่งหูดำ มือเปิดดำ
โอเค
นะ อันเนี้ยตีต่างก็เป็น RS ได้ก่อนแล้ว เวลาท่านขับผ่านหรือโฉบเฉี่ยว
แล้วถ้าเป็น GSR
ถ้าเป็น GS อาจจะเป็นสีเดียวกับรถ
เขาเรียก color key สีเดียวทั้งคัน
สองถ้าเกิดว่าดำไอ้นั่นดำไอ้นี่ดำดำไหมเบาะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่ใช่Recaro วะทำไมมันเป็นเบาะเหมือน Lancer วะ
เบาะแบนๆสีดำธรรมดา
งงเบาะ Lancer โง่ๆอ่ะเบาะผ้าซื่อๆมีหัวหมอน
ก็ใส่มาให้มึงนั่งไปให้มันถูกกฎหมายแค่นั้นแหละ
ใช่ ใช่ใช่ นั่นตีต่างมาเลยว่าคันนั้น รถเป็นรถทำ RS หรือรถแท้ RS หรือเปล่า
ครับ
ถ้าให้ชัวร์กว่านั้นชะโงกหน้าไปดูแผงประตู ทั่วไปจะเป็น
มือหมุน
ถ้าเป็น RS จะเป็นมือหมุน แต่รุ่นนี้ที่ผมบอกมัน half half คืออะไรรู้ป่ะ เพราะมันต่อคำว่า MR หนึ่งถ้าเป็น RS Evo 9 RS ปกติ หลังคาจะไม่ใช่อลูมิเนียม หลังคาจะไม่มีครีบนี้
ครับ
แต่คันนี้มีครีบ หลังคาเป็นอลูมิเนียม
น้ำหนักเบาน้ำหนักเบา
ถูกนะครับ พอเป็น MR มันก็ให้ Airbag มาด้วย เป็น Airbag คู่ เหมือนครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
คือจะ
กูจะ RS ก็ไม่ใช่อ่ะ
กึ่งกึ่งอ่ะ
เออ
คือไม่ดิบซะทีเดียวแต่ก็ยังให้ความสบายแต่ว่าก็ ไม่ครบอ่ะอะไรเงี้ย
ถูก แต่เท่าที่รู้วิทยุไม่มี
เป็นแผ่นปิด
อันนี้มาติดกันเอง
ครับ
ตอนหลังนะครับ เบาะเจ้าของเขาเปลี่ยน จากเบาะไอ Lancer ธรรมดา
ให้มันนั่งสบายหน่อยกระชับหน่อย
เขาเปลี่ยนให้สบายเพราะว่าเบาะเก่าเนี่ยมันขับไม่ได้จริงๆ
มันคือเบาะที่ใส่มาให้ถูกกฎหมายแล้วขับไปเข้า shop modify แค่นั้นเอง
ใช่ ถอดทิ้งกันหมด
ธรรมดาแต่อีกหน่อยมันจะแลนะถ้าที่ถอดทิ้งเนี่ย
ใช่นี่เขา ถูกแต่นี่เขาเก็บอยู่นะครับเปลี่ยนเป็นเบาะ Recaro เขาเรียกว่ารุ่น CS แล้วที่สำคัญที่สุดมันก็จะมีระบบส่งกำลังที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเขา พิเศษกว่า GSR มันคือก็ชุด RS อะ
ครับ
เกียร์ RS เกียร์ฝาก RS เฟืองท้าย RS
หนึ่งอ่ะจัดแน่นอน
จัดพอนี้ผมขับมาเนี่ยด้วยเกียร์ 5 มันมี
เกียร์ห้า
5 speed นะ
ฮะ
ด้วยเกียร์ 5
ปกติ 9MR จะมี6
ถู
แต่เป็น RS จะมีแค่ 5
ก ขับมาด้วย 5 เกียร์ รอบที่ 3,000 ความเร็วอยู่
วิ่งเท่าไหร่
100 มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
เจอ
ติด boost แล้ว
ดีนะถ้าเจอ Evo 1 2 3 นี่ 4,000 รอบนะ
ใช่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 แต่นี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
ขับเหนื่อยอ่ะ
อย่างเงี้ยถือว่าเหนื่อยแล้ว คือเร็วต้องเร็วเลย ช้าก็คือช้าเลย อีกสิ่งหนึ่งที่จะบอกพี่พีแล้วก็บอกท่านผู้ชม ผมมี Evo ทำถูกปะแล้วคันนี้คือ Evo แท้ นี่คือ CT 9A
ครับความแตกต่างในด้านการขี่
แม่ งต่างว่ะแม่งต่าง
ผมก็เชื่อว่ามันต่างเพราะผมเคยลองมันต่างจริง
แม่งต่าง ผมคุยกับเพียวครั้งหนึ่งพี่ที่เราไปถ่ายเพียวด้วยใช่ไหมที่ใต้จากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็คุยกับ
ครั้งแรกเลยอ่ะ
หลายๆคนหนึ่ง คือถ้าคุณไม่เคยขับรถแท้ คุณจะไม่สามารถบอกได้เลยว่ารถ
แท้หรือทำ
ไอ้ทำเนี่ยมันขี่ดีเท่ารถแท้เปล่า คุณจะแค่เชื่อลมปากคนอื่นว่า
เหมือนกันแหละ
ทำมันก็เหมือนแท้แหละ
มันเหมือนไม่ได้
คุณต้องเปรียบเทียบว่ารถแท้กันนั้นต้องสมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะแล้วรถทำที่คุณทำต้องสมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะแล้วมันถึงจะ compare กันได้นะ
ต้องทำให้ครบ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขับคันนี้แล้วผมเปรียบเทียบกับ Evo 5 ทำของผมนี่มี หนังแม่งคนละม้วน อารมณ์เหมือนผม เหมือนไอ้นี่ Ferrari อ่ะ และไอ้นู่น Lancer ปกติเลยอ่ะ
คือด้วยโครงสร้างของตัวถังรถเนี่ยมันอาจจะดูเป็น Lancer เหมือนกันแต่จริงๆแล้วความแข็งแรงการยึด spot welding ความถี่ในการ
คนละเรื่อง
arc อย่างเงี้ยพวกนี้มันคนละเรื่อง
คนละเรื่องคนละเรื่อง
แล้วก็เรื่องของ door seal หรือว่าไอ้ธรณีประตูเนี่ย
ถูก
Lancer ไอ้ตัวธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ถูก
พอเป็น Evo แข็งแรงกว่าเยอะ
ถูกไอ้อย่างผมเนี่ย
กันบิดด้วย
อย่างไอ้คันผมมันก็สปอร์ตเพิ่มมาแล้วนะก็คือทำทุกอย่างอะให้แม่งเหมือนแต่ก็ตอบตรงนี้ว่าแม่งไม่เหมือน
ใช่
คือ
เนื้อโลหะด้วย
คันนี้ตอบสนองดีมาก ถ้าขับแล้ว sweep บนถนนนะลอง sweep พวงมาลัยดูนะคันนี้มันไปทั้งคัน
คือ response มันดีอ่ะ
มันปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บพี่นึกออกใช่ปะ
นึกออกมัน active นะ
แต่ไอ้คันผมอะหัวมันจะไปก่อน แล้วตูดมันจะค่อยตามไป
มันจะ twist มันจะมีการบิด
แต่ไอ้นี่มันปั๊บปั๊บปั๊บ
มัน response มันดีอ่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะรู้เลยชัดๆคือบินคอสะพานเมื่อกี้บินตรงเนี้ย
ครับ วับ
ถ้าอีโวปกติมันลงปึ้งมันก็จะจบไปใช่ป่ะอันนี้มันแบบเข้าใจคำว่าเครื่องดูดฝุ่นป่ะ
ปุ๊บแล้วอยู่เลย
ใช่
แล้วค่อยๆขึ้น
ใช่แล้วเสียงตัวถังไม่มี พี่นึกออกเสียงตัวถังว่าธรรมดาเวลามันลงมันจะมีเสียงหัวโชกก๊อกแก๊กอ้อนอ้อนอะไรใช่ไหม
นึกออก ลงมาปุ๊บแอบแอบ
อันนี้มัน ปุ๊บ
ปุ๊บอยู่เลยแล้วก็ค่อยๆแล้วก็ค่อยๆยืดตัวแล้วค่อยไปต่อ
อยู่ ถูกต้อง
ใช่ครับ
นี่แหละข้อดีของมันเราคุยตั้งแต่หน้ารถเราถอยมาถึงนี่ได้ไงวะ moonwalk กันมาเอาถามอะไรเพิ่มถามมา
เครื่อง
เครื่องก็ดูดิดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
สเปค น่าจะเหมือนกันแต่น่าจะผิดกันเรื่องระบบส่งกำลังอ่ะแหละกับเทอร์โบ
ระบบอันนี้เป็นใบหน้าแมกนีเซียม
ก็อาจจะเหมือน โอ้โห
ใบหลังเป็น ไทเทเนียมนะถ้าผมจะไม่ผิดนะ
ก็ทำให้มันเบาและติด boost เร็ว
ใช่คราวนี้ก็แน่นอน9แล้วมันก็จะมากับ MIVEC
ครับ
ระบบปฏิบัติการ MIVEC ก็วาแปรผันใช่ไหม
แคมกระดิก
แคมกระดิกซึ่งถ้าเป็น EVO 8 มีไหม
EVO 8 ไม่มีครับมีรุ่น
ไม่มี 78 ไม่มี
ไม่มีเลยมีแต่พอ9อย่างเดียว
มี 9 กับ 9 แวน 9 แวนที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาด้วยนะ
ใช่ เกียร์ออโต้ไม่ใช่
ถ้า เกียร์ออโต้ไม่ใช่คันเก่าผมไม่ใช่เกียร์คันเก่าผมจะเป็นเครื่องเหมือน EVO 7 เลย
ประมาณนั้น
มันคือเครื่อง 7 GTA อ่ะ
แต่แรงม้าจะน้อยกว่า
คราวนี้ก็จะเนี่ยครับ ก็เทอร์โบเจ๋งจริงตามที่พูด ตอบสนองดี
แต่ก็ถึงมันถึงอย่างที่โก้บอกไงว่าพอ 3,000 รอบปุ๊บมันพร้อมจะมาคือแตะปุ๊บมันมาเลย
ถูก
ก็ลักษณะของรถที่มันผลิตมาเพื่อมอเตอร์สปอร์ต
ที่สอบถามประวัติจากเจ้าของเก่านะเจ้าของคนปัจจุบันเนี่ย มันคือหนึ่งเดียว ในไทย188คันใช่ไหมที่บอกแต่ไม่แน่ใจนะอยู่นี่1คันนะ
เพราะโดยปกติเขาก็จะซื้อ GSR กันไง
ใช่แล้วผมว่าเพื่อนพี่น้องมันใน100กว่าคันน่ะ ตายหมดแล้ว
ไปเป็นรถแข่งเด้
ผมว่าตายหมดแล้ว
คือปกติ RS เนี่ยก็จะซื้อไปทำรถแข่งแล้วก็จะพังไปบ้างเสียหายไปบ้างก็เรื่องปกติการแข่งขันใช่ไหมแต่ว่ามีไม่กี่คนป่าวะที่มันจะซื้อ RS แล้วมาวิ่งถนนเนี่ย
ผมว่ามีไม่กี่คนด้วยที่จะเอา RSMR มาทำรถแข่งอ่ะ ยกเว้นทีมยุโรป พี่เชื่อผมป่ะ
เชื่อ
ผมว่าแม่งทีมยุโรปมันเล่นกันยับเลย
ใช่อ้าวเพราะเขาไม่สนอยู่แล้วเขาต้องแข่งขันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ผมว่ารอดชีวิตตอนนี้นะครับผมให้ทายนะ180กว่าคันผมว่าตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง100อ่ะ
ไม่น่าถึง
ไม่น่าถึง
ก็คือคันนี้เก็บเดิมๆได้เนี่ยถือว่ารอดมาได้นี่ก็บุญตายห่าแล้วนะ
ที่มันไม่เดิมคือมีโช้คมีเบาะมีท่อ
อันนั้นก็เปลี่ยนตามความชอบ
แล้วก็มีเกจวัด Defi ที่เอาไว้แสดงผล
โดยภาพรวมเนี่ยมันก็ยังเดิมๆอยู่มากนะคันนี้คนไม่รู้เนี่ยแม่งไม่เตะตาแม่งรถทำเปล่าวะเพราะว่ามันสีขาว แล้วตัดด้วยดำ
ผมกลัวอย่างเดียวแล้วป่ะคนไม่รู้นี่น่ากลัว เลนเซอร์ธรรมดานี่ว่ะ ชนก็ให้
เปี้ยง
รู้เรื่องเลยนะ
กี่ล้านล่ะ
มีคนมาขอซื้อ3.5 ล้านนะ
อนาคตแม่งขึ้นอยู่นี่นะ
เขาไม่ขาย
ธรรมดาเพราะอนาคตยังไงก็ขึ้นเพราะว่ามันคือ rare item
ผมว่าต้องขึ้น
ขึ้นแน่นอน
ผมว่าต้องขึ้น
ตระกูล RS สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ rare กันเลยนะเพราะรถมันไม่มี option อ่ะ
ไม่มีตอนนี้ rare แล้วผมมั่นใจว่าในเมื่อตัวเลือกอา Skyline เส้นขอบฟ้าสิ่งที่พี่พีรักมันหมดไปอ่ะ ไอ้ก็อดซิลล่าน้อยเนี่ย baby ก็อดซิลล่าเนี่ย
แต่มันฆ่ากอซิลล่าจริงได้นะไอ้ตัวเนี้ย
มันฆ่าได้เลย
ใช่
ผมขับรถ R32 R33 ลูกพี่เรานะ ไอ้นี่แรงกว่าเยอะ
อันนั้นบอกตรง standard แม่งไม่แรงนะ
ไอ้นู้นแม่งไปอย่างกับเทียน่า
ไปบุยบุยอ่ะ
แต่ไอ้นี่แม่งกระโชกโคกฮากอ่ะ
ใช่ใช่
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
ก็เป็นความสนุกอีกแบบนะครับสำหรับคนที่เล่น EVO เนี่ยก็จะเน้นกับเรื่องของ response การตอบสนองคือเครื่องไม่ต้องแรงมากเว้ยแต่กูว่า response มันไว
ถูกต้องส่วนใหญ่กูถามคนขับ EVO เขาไม่ชอบรถ top speed หรอกเขาไม่คุยเรื่อง top speed กันว่ามึงวิ่ง200 300เขาไม่คุยเขาคุยกันแค่ต้นอ่ะ1 2 3 4
แล้วก็ในด้านของ handling
ถูกต้องเขาคุยกันแค่นั้น
ใช่ก็คือรถมันผลิตมาเพื่อ handling
ถูก
ก็เหมือนซูบารุ
ใช่
ซูบารุคงไม่ใช่แบบรถ top speed 300 กว่าไม่ใช่ละผิดทางละ
EVO วิ่งเกิน200เนี่ยถ้าทำช่วงล่างไม่ดีเนี่ยบอกกันนะโคตรน่ากลัวเลยนะ
ด้วยความที่รถมันเล็ก
ถูก เพราะฉะนั้นรถ EVO เนี่ยทำช่วงล่างให้ดีเนี่ยแม่งขี่โคตรดีเลย
โอเคครับก็ขอบคุณโก้มากนะครับที่มาเล่าเรื่องเจ้า EVO 9 RSMR คันนี้
หนึ่งเดียวในไทย
ครับ
โอเค
ติดตามได้ใน Siam Mit Town ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่